ใจ ให้รักษาใจ ใจจะพาไป รักษาใจได้ใจจะพาไปที่สูงสวรรค์นิพพาน สังขารร่างกายไม่พาไปได้หรอก พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เอาไปได้ สังขารร่างกายเอาไปไม่ได้ ที่อยู่ในโลกเกิดแล้วแก่เจ็บตายฟังเสียงพระพุทธเจ้าบอก เนี่ยกำลังอยู่ในท่ามกลางแห่งพระพุทธเจ้าบอกว่าเจ็บตอนนี้กำลังเจ็บ เกิดแล้วก็แก่แล้วก็เก็บป่วย ยังเหลืออยู่ก็ตายแต่ใจไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายให้เอาใจดูลมเข้าลมออก อย่ารักษาใจดูลมเข้าลมออกลมรักษาใจ ถ้ามีลมใจก็อยู่ถ้าไม่มีลมใจก็ไป เพราะฉะนั้นให้พยายาม ไม่มีอะไรจะเหนือ คำของพระเจ้า บุญของพระเจ้าสอนให้คนทำบุญ บุญอยู่ที่ลม ถ้าเห็นลมก็เห็นบุญ เห็นบุญก็เห็นใจ แต่คนในโลกไม่ดูบุญดูแต่บาปร่างกายก้อนนี้มันก้อนบาป อยากให้ร่ำรวยอยากให้สวยงาม นะ มันก็ไม่สวยงามนะของไม่สวยงามสังขารร่างกายมันไม่สะอาด นะความรวยก็ไม่ใช่ของเรา สังขารก็ไม่ของเราของคุณพ่อคุณแม่ถึงเวลาคนแล้วก็ก็ไป ใจมันเป็นตัวของเราให้เอาใจ ไม่ได้ซื้ออาหารใจยารักษาใจไม่ได้ซื้อ ใจของคนเราในโลกนี้มันเป็นโรคมะเร็ง ใจไม่โรคมะเร็งกินใจก็คือรักโลก ความรักมาจากไหนความโลภมาจากไหนความรักมาจากสวยงามความโลภมาจากร่ำรวย ร่ำรวยสวยงามเป็นหม้อนรกหม้อใหญ่ เตรียมตัวธรรมของหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมตัวก็คือเราเตรียมเตรียมตัวดูใจนะ ถ้าเราเตรียมตัวแล้วเราก็ได้สมบัติอันเลิศไปก็คือบุญ เตรียมตัวก็เตรียมทำบุญ นะ ทำบุญก็คืออยู่ที่ลมบุญอยู่ที่ลมเห็นลมก็เห็นบุญ เห็นสวรรค์สวรรค์ในอกนรกในใจ รีบดูรีบดูนะมันมีชีวิตดีแล้ว น้อง ตามาทัน ได้สั่งได้สอนได้ตักได้เตือนให้รีบเร่งดูจุดนี้ อย่าไปห่วงเรื่องอื่น ลูกเต้าหลานเหลนเขาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้ว เอาตัวได้แล้วตั้งแต่ตัวเราทีนี้เอาตัวเราเอาตัวรอดเป็นยอดคน ดูลมเข้าลมออกไม่ได้ซื่อหรอก นี่แหละสำคัญอยู่ที่นี่อย่าไปดูอย่างอื่นโดยเฉพาะอย่างนี้ พอเป็นอย่างนี้แหละหนักแล้วก็ ใจมันมารวมตัวแล้ว เพราะใจมันห่วงสังขาร เมื่อเรามาแล้วมันเรามีที่อยู่ของใจเราเอาใจเข้ามาดูที่ลม นี่ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกเห็นลมตลอดไปก็ลมก็พาไป พระพุทธเจ้าก็ดูลมและตรัสรู้เพราะดูลมเราก็จะรู้เพราะเราดูลม ไม่ลืม อำนาจบุญกุศลของตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องโดยเฉพาะ คุณยาย ยังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ให้พยายามดูลมเป็นบุญกุศลดูบุญดูกุศลบุญกุศลที่เราได้ทำแล้วนี้จงปกป้องจงคุ้มครอง ผู้อยู่ในบุญจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจบุญเข้าสู่สวรรค์เข้าสู่พระนิพพาน ได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพระนิพพานได้ไปสวรรค์ได้ไปพระนิพพานในภพชาตินี้เถิด
สาธุ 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 อนุโมทามิ
อ่าเอาเดี๋ยวแล้วแล้ว